รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับบริษัท JSL Global Media จำกัดเสนอ
ความจำเจเดิมๆในชีวิตไม่ได้ทำในสิ่งที่คิด โยนมันทิ้งไปลืมไปให้ไกลและฉันจะเป็นคนใหม่ฉัน เป็นฉันเอง กับอิสระที่อยู่ในเสียงเพลง จะเป็น ทุกอย่างที่ต้องการ เพื่อพรุ่งนี้ไม่ใช่เมื่อวานที่07โชว์
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็ได้เวลาของความสนุกสนานสำหรับทุกคนในครอบครัวแล้วนะครับ การถ่ายทอดสดรายการ 07 โชว์ประจำวันอาทิตย์นี้ครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นอกจากมีป้ายไฟเยอะแล้วนะคะยังมีน้องๆจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตมาเชียร์เราด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อสงสัยนี่ชุดกีฬาสีนะ
สวยงามนะครับเดือนธันวาคมนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับก็ถือเป็นเดือนแห่งความสุขของประชาชนชาวไทยนะครับที่ได้มีส่วนร่วมชื่นชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ชุดกีฬานะ
ใช่ครับก็ตอนนี้ถนนราชดำเนินเต็มไปด้วยไฟนะครับ
โอ้โห
อยากสร้างความอบอุ่นไปในครอบครัวชวนภรรยาชวนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆขับรถไปชมโอ้โหมีความสุขครับ
ฮะ
อากาศ
แต่ถ้า
ผมว่าเป็น
เย็นๆด้วย
เกิดว่า วิธีง่ายกว่านั้น
อะไรครับ
นะครับ
ชมช่องเจ็ดสีครับ
อ๋อ
เปิดมาเวลานี้เลยใช่ไหมคะเปิดมาช่องเจ็ดสีรายการเรานี่แหละ
ใช่
ก็พบกับเรา5คนแบบนี้นะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าต้องติดตามกันอย่างยิ่งเพราะเราจะประกาศผลคุณพ่อทั้ง6ท่านจากทั่วประเทศนะครับก็สู่รอบสุดท้ายจากโครงการ
ค่ะ
เจ้าคุณพ่อคาราโอเกะ
เจ้าคุณพ่อคาราโอเกะ
เป็นไงพี่
แล้วจะ
พอพูดกันว่าเจ้าคุณพ่อคาราโอเกะปุ๊บดนตรีจะยิ่งใหญ่ทันที
ไหนอีกทีนี้เจ้าคุณพ่อคาราโอเกะ
ไหนอีกทีดิ
แล้วต้องพี่หนุ่มพูดคนเดียวนะคนอื่นพูดไม่ได้มันจะแหววแวว
กิฟลองพูดดิ
เจ้าคุณพ่อคาราโอเกะ
อ้าว จังหวะไม่ดีจังหวะไม่ดี
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ผลมาแล้วนะครับเป็นผลการตัดสินจากคณะกรรมการทั้งหมดนะครับซึ่งประกอบไปด้วยคณะกรรมการที่ทรงคุณค่ามากก็คือผม
พี่ก็มีเราสามคนเนี่ย
พี่ครับ
แล้วพี่กิฟต์
พี่จะไปเขี่ยแบบนี้ทำไมอะครับ
ซึ่งเราได้เดินทางไปทั่วประเทศนะฮะไปเฟ้นหาตัวมา
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เราสามคนมีทีมงานช่วยกันเลือกด้วยนะครับ
ตอนนี้ ช่วยกันดูหลายๆคนตอนนี้เราก็ได้รายชื่อคุณพ่อทั้ง6ท่านซึ่งผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแหมพูดแล้วตื่นเต้นขนลุกไปหมด
จากโครงการ
ไม่ใช่ครับปวดท้อง
เจ้า
อ๋อโถเอ้ย
ขนลุก
คือในวันนี้เราจะได้พบกับคุณพ่อตัวจริงที่จะมาโชว์เสียงในรายการนะครับ3
ตื่นเต้นจริงๆด้วย
สดๆเลย
ท่าน
3 ท่าน
ค่ะ
3ท่านแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะมาอีก3ท่าน
ใช่แล้ว
สัปดาห์ละ 3
วันนี้ ครับอย่างที่บอก
สรุปว่าจะเข้ารอบสุดท้าย6ท่านด้วย
แต่ตอนนี้นะครับ
6 คน
กัน
ใช่
6 ท่านค่ะ
ตอนนี้ไปดูกันก่อนว่าผู้เข้ารอบทั้ง6 ท่านมีใครกันบ้างครับ
6 คนสุดท้าย
เริ่มจากหมายเลขอะไรครับพี่
เชิญเลยครับ นี่นะครับ เริ่มจากหมายเลข 90 นะฮะคุณพ่อธีรพันธ์แซ่เฮงจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ธีรพัฒน์ครับพี่
โอ้ร้องดีร้องเสียง
ธีรพัฒน์นะครับ
ครับ
ดีเสียงดีมาก
มีเพลงสากลด้วย
ยังกับนักร้องเลย
ต่อไปหมายเลข 46 นะครับคุณพ่อวุฒิพันธ์ทำดีจากจังหวัดนครพนมครับ
อันนี้มีชุดเชิ้ตมาพร้อม
หมายเลข 28 ครับ
อ๋อ
ต่อไปครับคุณพ่อจิรเดชหมายเลข 28 นะครับแก้วแท้จากกรุงเทพมหานครครับ ผู้ชนะ10 ทิศครับ
แต่งตัวมาพร้อมเลยค่ะ
ท่านต่อไปนะครับหมายเลข 46 คุณพ่อวุฒิพันธ์ทำดีจากจังหวัดนครพนมนะครับ
อันนี้คุณพ่ออายุยังน้อยเลยนะ
ครับ
ยังหนุ่มอยู่เลยแต่ร้องเพลงเก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ
และติดตามมาด้วยหมายเลข
เสียงดีทุกคนเลย
40 นะครับคุณพ่อโชคชัยสร้อยสาวิกาจากจังหวัดอุดรธานีครับ
นี่
ที่บ้าน
บ้านผมร้องเพลงคอจะมีเส้นขึ้นทุกคนสังเกต
โอเค
บ้านติ หมายเลขต่อไปครับหมายเลข 25 ครับคุณพ่ออนุชาติทิพวรรณจากกรุงเทพมหานครวัยรุ่น
เข้าใจ
นี่ก็พ่อวัยรุ่นอีกแล้ว
มากครับ
โอ้โห
นี่ฮะ
และสุดท้ายครับ
นี่ครับคุณพ่อนิมิตสิทธิสุภเศษจากจังหวัดเชียงใหม่
หมายเลข
เสียงดีทุกคนเลยอ่ะ
57 นะครับ เสียงดีมากครับ
เสียงแบบว่าแบบมืออาชีพเลยอ่ะ
ดีเสียงดี
เนี่ยดูลูกคอ
ว้าว
โอ้
คืออย่างที่พี่ดูบอกว่าวันนี้คุณพ่อทั้ง6ท่านเสียงดีหมดเลยแต่
ยอดสุดยอด
พูดจริง
เป็นเพลงคนละแนว
คนละแนวคนละ
โอ้ดีจังเลยค่ะ
เสียงดี
สไตล์
คนละ
ดี
จริงๆคือถ้าแบบว่าไปออกเป็นมืออาชีพก็ไม่น่ารังเกียจอะไร
แนว
มีเพลง
เลยอ่ะ
ออกอัลบั้มได้เลยอ่ะ
ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อเราเป็นหนุ่ม
ครับ
ค่ะ
ผู้ชนะสิบทิศยันสมัยลูกเราโตเลย
ตอนคุณจะประกาศ 6 คนเนี่ยผมใจแบบระแวงตลอด
สมัยวัยรุ่น
กลัว
เวลา
ทำไม
ว่า
นะครับพอบ๊วยเป็นกรรมการด้วยมันบอกพ่อมันก็ลงด้วย
คะ ว้าย
แต่มันเทมันบอกว่ามันจะเท
ครับ
โชคดีคุณพ่อเขาไม่มา
ผม ให้พ่อผมเต็มร้อยแต่คนอื่นให้ศูนย์
ว้ายไม่ได้ไม่มี
ซึ่งวันนี้นะครับ 3 ใน 6 ท่าน
ค่ะ
ครับ
จะมาปรากฏตัวเป็นร้องเพลงให้คุณผู้
โอ้โ
ให้ได้เห็น
ชมได้ชมในรายการ
ห
สัปดาห์ละ 3คนนะครับ
ของเราในวันนี้ นะใน
นี่
ค่ะ
ช่วงที่ 4 ของรายการวันนี้
ให้ได้ฟังกันเลย
ซึ่งอย่างที่ทราบกันนะครับท่านผู้ชมทางบ้านก็มีส่วนร่วมนะครับในการมีกรรมการตัดสินในรางวัล
ติดตามกันได้
Popular Vote ด้วย
ส่ง SMS เข้ามา
อ๋อโหวตกัน
ส่ง SMS
เชียร์
เข้ามา
เข้ามาเชียร์
หมายเลขที่ท่านชื่นชอบนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาตอนนี้มาถึงแขกรับเชิญของรายการเราครับ
สองทีมรออยู่แล้วไปพบกับทั้งสองทีมเลยครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับแขกรับเชิญของเราทั้งสองทีมนะครับ
เชิญนั่งค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะครับมาถึงผู้สนับสนุนกันเลยนะครับข้าวเกรียบกุ้งฮานามิเทสโก้โลตัสเพดดิกรีเดลต้าสติ๊ก
ผ้าอ้อมสำเร็จรูป Dry Purse Vivi Dry ค่ะนิสสันทีด้าและศูนย์บริการหมอมวลชนค่ะ
ทีมที่หนึ่งนะครับมาจากภาพยนตร์เรื่อง ปายอินเลิฟนะ
ไป in Love
โหนี่มากันเยอะ
ครับเป็นไงบ้างครับคุณ
ขนกันมาเยอะมากเลยค่ะ
ว้าวครับ
เยอะแยะมากเลยนะครับมีคุณดิววงฟลัวนะครับคุณแบงค์ปวลิศนะครับแล้วก็
ว้าว คุณดิวยังไม่มานะครับคุณดิวยังไม่มา
ยังไม่มาใช่ไหมครับ
เดินทางอยู่ครับ
แล้วก็มีคุณบินมหาดำรงกูลนะครับคุณทัชธรนะครับวงวานิชคุณตั๊กบงกชนะครับแล้วก็ครู
เรามีคุณตีใหญ่ด้วยนะครับ
อะไรนะฮะ
ไหนฮะ
ไม่ใช่
อ๋อนี่แบงค์
ไหนฮะ
แบ็ค
ปวริศโอ้ไม่
แบงค์
คุณปทิตาและก็คุณอาชิยาโอ้โหนี่เยอะแยะอันนี้
เห็นตาอีกแล้วคุณแบงค์
โอ้โหเรื่องนี้เล่นกันเยอะมากเลยนะฮะ
มาทั้งทีมเลย
นี่หลายเรื่องมีหลายเรื่อง
ปายเลิฟ
มันเป็นหลายเรื่องอยู่ในเรื่อง
มีหลายเรื่องในเรื่องเดียวกัน
เป็นเรื่องสั้นๆในเรื่องเดียว
เดียวใช่ไหม ถูกไหมฮะกี่เรื่องนะทั้งหมดกี่เรื่องนะ
ตั๊ก วันนี้ตั๊กมาในฐานะผู้กำกับใช่ไหมครับ
ทั้งหมด6เรื่องค่ะ
ทั้งหมดเรื่อง
6
6 เรื่องแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องเชื่อม
6เรื่องนะครับไปดูทีเดียวได้ดู ความรักที่งดงาม6เรื่องพร้อมกันเลย
วันนี้ตั๊กมาในฐานะผู้กำกับใช่ไหมครับ
วันนี้นำทีมมานำทีมมา
นำทีมมานะ
อีกทีมหนึ่งนะครับเจ้าของป้ายไฟนะครับ
ต่างๆมากมายขณะนี้นะครับสะท้อนแสงเข้าตาไปหมด
น้องต้นลูกศิษย์พี่ใหญ่นะครับน้องประชา น้องนัทที่เวงามแล้วก็น้องนัทศักดาธรครับ
วันนี้เนี่ยเราถือว่าเพื่อความ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเราจึงกันแฟนคลับส่วนหนึ่งไว้ข้างนอกนะฮะ
ครับ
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 ยังอยู่ข้างนอกอีกเยอะค่ะ
ข้างนอกเยอะมาก ฮะเพราะฉะนั้น
แล้วเราก็สกัดโทรศัพท์ของแฟนคลับด้านนอกไม่ให้กด
ไม่เฮ้ยให้กด
ไม่
ให้กด
ได้เพราะไม่งั้นนี่ปล่อยเข้ามาหมดเนี่ยพิธีกรจะมองแล้วไม่
ให้กดเชียร์ได้
ต้องกดเยอะๆด้วยวันนี้ลุ้น 40,000 บาท
เห็นไฟจะแสบตามาก
ฮะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้จริงว่าเนี่ย
วันนี้ 40,000 ครับ
วันนี้ 40,000 บาท
โอ้โห
ถ้าวันนี้พลาดอีกสัปดาห์หน้า
50,000
ครึ่งแสนอ่ะ
โอ้
ครึ่งแสน
ยว่าก็ว่าวันนี้ก็รอดแล้วล่ะค่ะนะ
อ่ะวันนี้ โทรเข้ามาเชียร์
อ้าว
วันนี้โทรเข้ามา
กันเยอะๆนะครับ
ไปดูว่ากรรมการของเราสองท่านนะครับคุณตีดอกสะดาวและคุณนุ้ยเชิญยิ้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คณะกรรมการของเรานะครับเด่นเป็นสง่าอยู่ที่คิ้วเพรสสวยได้ทุกวันนมผง S26 และโซเคน DVD
เดี๋ยวมาดูกันว่า2ทีมนี้จะได้รับคะแนนจากกรรมการอย่างไรนะครับย้ำกันอีกทีนะครับ 40,000 บาทเป็นมูลค่าของของรางวัลที่เรา
40,000 บาทค่ะ
ใช่ครับ
จะมอบให้กับท่านผู้ชมที่โหวตกันเข้ามาแล้วเราซุ่ม
โหวต
จำ
จำ
หมายเลข
หมายเลข
รหัส
โทรศัพท์ใช่
จำรหัส4ตัวด้วยนะครับ
จำรหัส4 ตัวด้วยนะคะ
อ้าวพักสักครู่นะครับเดี๋ยวไปพบกับทีมที่1เดี๋ยวกลับมาครับ